สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ วันนี้เรามาทำราดหน้าอร่อยๆกันนะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะ เป็นผักรวมนะคะ จะทำเป็นราดหน้า ไม่ต้องผัดอะไรเลยนะ ต้มให้สุกเท่านั้นเองนะคะ ต้มผักให้สุกแล้วก็ปรุงรสเลยนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วย อะไรล่ะ ซอสน้ำมันหอยเนาะ ซอสน้ำมันหอยนี่เขาก็ปรุงรสมาแล้วนะ เนี่ย ผักพวกนี้ที่เราใช้เนี่ยนะคะ เป็นผักที่มี รสหวานนะ กลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ เนี่ยต้มให้เขาสุกแค่นี้ ทำอาหารทานเองนะคะ เพื่อนๆต้องพิถีพิถัน คัดเลือกวัตถุดิบดีๆสักนิดหนึ่งนะคะ เราหาวัตถุดิบมา วัตถุดิบที่มันสดสดใหม่ๆเนี่ยนะคะ แล้วมาทำเนี่ย มันจะปรุงไม่ยากนะคะ แล้วมันก็ไม่ต้องปรุงเยอะ ไม่ต้องปรุงรสเยอะนะคะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ผักพวกนี้ออกรสหวานเลยนะคะเพื่อนๆ ต้มให้เขาสุกเนี่ยแหละ ชิมรสตามชอบเลยค่ะ ปรุงรสไม่ยากนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปด้วยนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวมันจะมีออกรสเค็มเนาะ เพราะว่าจะใส่เนื้อปลาค่ะ ก็เลยใส่เต้าเจี้ยวไปเนาะ จะเพิ่มความหอมของเต้าเจี้ยวแล้วก็ดับกลิ่นคาวได้ด้วยนะคะ ชิมรสดูนะคะ อืม อร่อยแล้วอ่ะ นะ เสร็จแล้วพอ น้ำร้อนๆจัดๆนะคะ ก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเนาะ อันนี้คือราดหน้าปลากระพงนะคะ เนี่ยค่ะ พอปลาสุกแล้วนะ ก็จะใส่แป้ง อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ก็จะทำเป็นแบบราดหน้าเนาะ ใส่แป้งข้าวโพดให้มันมีความ ให้มันมีความหนืดๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ความเหนียวหนืดๆแบบนี้นะคะ สำหรับราดหน้าวันนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ ราดหน้าปลากระพง สำหรับเส้นหมี่เนี่ยเราก็จะนำมาผัดใส่กับซีอิ๊วก่อนนะคะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวานของเราเนี่ยแหละค่ะ เอามาผัดให้หอมๆก่อนเนาะ ผัดน้ำมัน แต่อันนี้เนี่ยจะบอกความจริงก็ได้พี่วัดไม่ได้ ไม่ได้ผัดด้วยน้ำมันนะคะ อันนี้ผัดด้วยน้ำเนาะ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ เพื่อนๆ บางคนเนี่ยบอกว่า เอ๊ะ ทำกับข้าวทำไมไม่ใส่นู่นไม่ใส่นี่อยู่เรื่อยเลย อันนี้ไม่ได้ผัดด้วยน้ำมันนะคะ แค่เอามาคลุกๆกับซีอิ๊วดำเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ผัดให้เส้นเขาสุกนะคะ ราดหน้าปลากระพงเส้นหมี่นะคะ อันนี้เส้นหมี่เราทำไว้แล้ว นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ จานใหญ่จัด ราดหน้านะคะ ก็จะโรยด้วยพริกไทยนิดนึง ราดหน้าจานนี้นะคะ จานใหญ่ไม่เบาเลยนะคะ เส้นหมี่ค่ะ อาหารง่ายๆได้ประโยชน์แบบนี้เนี่ยสามารถที่จะทำทานเองได้ที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่หอพักอยู่คอนโดก็ทำได้ค่ะ ทำทีละจานนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องทำมากนะ เพราะว่าอาหารสมัยนี้เนี่ยเราจะไม่ทำทิ้งไว้นะคะ เราอยากจะทานเมื่อไหร่ก็ทำเดี๋ยวนั้นเลย เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเรามีพร้อมนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจะต้องจุดเตาถ่านหรือเตรียมข้าวของมากมายนะคะ เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะเตรียมวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเก็บไว้ในตู้เย็น เมื่อไหร่ที่เราจะทานเราก็นำลงมาปรุงนะคะ นำออกมาปรุงให้สุกเท่านั้นเองนะคะ